คุณกำลังฟัง IT รีตอง Podcast หยิบขนบ IT มาขยี้ตามธรรมเนียม สวัสดีครับ ผมป๊อปณัฐวุฒิครับ
และผมเอสชัดชัยครับ
และนี่คือ IT รีตอง Podcast ครับ หยิบขนบ IT มาขยี้ตามธรรมเนียม
สัปดาห์นี้มีเรื่องอะไรมาเล่าไหมพี่
คราวก่อนเอาประวัติอีเมลใช่ไหม
อ่า
มาเล่า คราวนี้ ถึงคิวของโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกของโลก
ใกล้เคียงกันใกล้เคียง
หลายคนเด็กสมัยนี้ก็โอ้โหใช้มือถือกันแบบเกิดมาก็เห็นแล้วอ่ะ
เอาจริงๆเกิดมาเหมือนจะออกมาพร้อม <laughs> เมื่อก่อนพระพุทธเจ้าเดิน7 ก้าว อันนี้ออกมาเกิดมาพิมพ์ได้7คำ
ใช่
เด็กคนนี้ถ้าจะมาพร้อมกับมือถือแล้ว
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหมือถือย้อนกลับไปเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดเมื่อ ปี2ปีหรือ10 ปี
แล้ว ผมเดาว่าหน้าตาไม่ได้เป็นอย่างนี้แน่นอน
ไม่ใช่เลย เอาจริงๆถ้าเกิดว่ารุ่นพี่หรือรุ่นอาจจะเอ๊ะน่าจะเคยเห็นภาพอ่ะมือถือเครื่องแรกของโลกเป็นยังไงนะครับเอ๊ะลองทายดูว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกของโลกเปิดตัวขายในราคาเท่าไหร่
ณวันนั้นเหรอ
เอาบาทนะบาท
บาทนะ ผมว่าต้องมี 6-7 หมื่นนะอะ
แพงกว่านั้น
แพงกว่านั้นอีกเหรอ
แพงกว่านั้น
ในยุคที่โทรออก ได้แล้วก็ชัดไม่ชัดด้วยนะ
ใช่ปุ่มมีแค่ปุ่มกดโทรเข้าโทรออกอย่างเดียว
จริงเหรอเท่าไหร่พี่
อ่ะ ใบ้ปีก่อนไหม
ปีก่อน
1984
1984ผมยังไม่เกิดเลยนะ เครื่องแรกในโลก แพงกว่านั้น100,000อะ
อ่ะ 130,000 บาท
ถ้ามันบวกกับถ้าบวกกับค่าเงินเฟ้อปัจจุบันนี้น่าจะหลัก 300,000
พอปรับเป็นค่าเงินปัจจุบัน 320,000 บาท
เพราะว่าเงินมันเฟ้อผ่านมาหลายสิบปีเกือบ35ปี
ใช่ครับ ครับโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกของโลกคือ อ่ะ ยี่ห้ออะไร
ผมเดา Motorola
อันนี้หลายคนเคยได้ยิน
อ่า
Motorola DynaTAC 8000X
กระดูกหมา
กระดูกหมา กระติกน้ำ
กระติกน้ำก่อนเหรอ
กระติกน้ำกระดูกหมาบางคนก็พูดอย่างเงี้ย
เออ เออใช่ใช่
ได้ทั้งคู่ วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 13 มีนาคม 1984 ขายในราคาเครื่องละ 3,995 เหรียญนะครับหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็คือ 130,000 บาทแต่ถ้าเกิดนำมาตีค่าเป็นเงินปัจจุบันแล้วเนี่ยจะตกอยู่ที่
อืม
9,000 กว่าเหรียญหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็
อืม
300,000 กว่าบาท
พูดง่ายๆก็คือผ่านมา30ปีเนี่ยมันจะมีเรื่องของเงินที่มันเฟ้อขึ้น
นะครับ ใช่ครับ
ก็จะจาก3,000เหรียญก็จะกลายเป็น9,000เหรียญ
แต่ต่อให้ไม่เฟ้อก็คือเครื่องละแสนนะ
ก็แพงชิบหายอ่ะ
ใช่ ทีนี้เรามาดูกันว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นยังไงเรื่องราวเขาค่อนข้างสนุกนะครับ เจ้ามือถือ DynaTAC 8000X เนี่ยเครื่องนี้ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยบริษัท Motorola
แน่นอนเมื่อก่อนจะพูดถึงโทรศัพท์หรือโทรศัพท์ไร้สายยุคแรกๆเนี่ยก็ต้องเขา Motorola
ใช่ ถือเป็นรุ่นแรกของซีรีส์ DynaTAC เลย
อืม
TAC เนี่ย TAC มันย่อมาจาก Total Area Coverage
อ่
นะครับ
ไม่ใช่แท็กที่แปลว่าภาษีนะ
ไม่ใช่ ผลิตขึ้นระหว่างปี 1984 ถึง 1994 นะครับ ถูกคิดค้นขึ้นโดยมาร์ติน คูเปอร์ Executive ของ Motorola ในตอนนั้น ทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องเล่าว่า รูดี้โครลอปนะเขาเป็นหัวหน้าทีมออกแบบของ
อืม
Motorola
อืม
เขาก็โทรหามาร์ตินแล้วบอกมาร์ตินว่ามาร์ตินมาที่ออฟฟิศเราหน่อยอันนั้นในปี 1972 ย้อนกลับไป
ซึ่งใช้โทรศัพท์บ้านนะ
โทรศัพท์บ้าน landline ยังมีอยู่ตอนนี้มี
อ่า อ่ายังไม่มี
landline แล้ว
อ่า
Motorola เขาทำ landline โทรศัพท์บ้านอยู่ เขาบอกว่าเราต้องช่วยกันประดิษฐ์โทรศัพท์มือถือแล้วมาร์ตินก็บอกว่าอะไรคือโทรศัพท์มือถือ
เออ
ก็ไม่รู้
ให้กูแบกโทรศัพท์บ้าน
ใช่เพราะตอนนั้นมันแบบไม่มีใครเคยเห็นหน้าตาของมันอ่ะ
ไปอย่างนี้เหรอ เออ
เขาแล้วก็ลูกทีมเนี่ยใช้เวลา6สัปดาห์เพียง6สัปดาห์นะ
เดือนครึ่ง
ในการออกแบบแต่เขาบอกว่าในการออกแบบอย่างเดียวโมเดลโทรศัพท์เครื่องแรกของโลกที่ใช้งานได้สาเหตุที่ต้องเร่งทำเพราะอะไรแบบทำอะไรต้องเร่งทำแค่6สัปดาห์เพราะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยบริษัท Federal Communications Commission เป็นผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือในตอนนั้น
อืม
อยู่ในระหว่างการตัดสินใจยินยอมที่จะให้คู่แข่ง สำคัญก็คือ AT&T
อ่า AT&T ถ้าใครเคยไปอเมริกาจะรู้ว่ามันเป็น
เป็น
เครือข่ายเหมือนบ้านเราก็เป็น True เป็น
ยักษ์ใหญ่เลย
AIS
แต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นใหญ่ที่สุดแล้ว
AT&T ยักษ์ใหญ่ อ่า
ได้สิทธิ์ครอบครองสัญญาณโทรศัพท์มือถือไปในตอนนั้นซึ่งตอนนั้นเนี่ยศูนย์วิจัย Bell Labs ภายใต้บริษัท AT&T เนี่ยเขาก็คิดค้นโทรศัพท์มือถือเช่นกัน พูดง่ายๆคือ AT&T เนี่ยเขาเป็นผู้ให้บริการสัญญาณโทรศัพท์ใช่ไหมแต่เขามีบริษัทวิจัยชื่อ Bell Labs
อืม
ที่เป็นคนคิดค้นโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นเนี่ยมาร์ตินกับรูดี้เนี่ยเขาต้องรีบทำให้สำเร็จก่อนคู่แข่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าทางนั้นทำได้เนี่ยเขาก็จะแย่งสัญญาณโทรศัพท์อะไรทุกอย่างไปเลย
อ๋อก็ลังงงว่า ตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือแต่ว่ามีสัญญาณ สำหรับรองรับโทรศัพท์มือถือแล้ว
ก็เป็นไปได้เขาบอกว่ามีสิทธิ์ครอบครองสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
เพราะมันเกิดแสดงว่ามันเกิดมาจากเทคโนโลยีสัญญาณไร้สายก่อน
เป็นไปได้
แล้วก็จึงต้องผลิต device ที่สามารถรองรับเทคโนโลยีนี้ได้
พี่ว่ามันน่าจะเป็นสัญญาณเดียวกับการส่งคลื่นวิทยุอะไรต่างๆ
แล้วซึ่งตอนนั้นคงค้นพบไอ้สัญญาณโทรศัพท์มือถือไร้สายนี้ก่อนแต่ปุ๊บ
ครับผม
ค้นพบโดย AT&T ซึ่งเป็นค่ายเครือข่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่
AT&T ก็เอ้านี่เมื่อฉันมี knowledge ในการทำสัญญาณการสื่อสารแบบนี้ ฉันก็ทำมือถือด้วยสิ device ด้วยสิ
ถ้าเราออก device มาก่อนเราก็น่าจะแย่งชิงสัญญาณมาได้ก่อน
ข่าวก็เลยมาถึงคุณรูดี้
ใช่ครับ
อ๋อ
โดยใช้เวลา6 สัปดาห์เนี่ยในการช่วยทำกัน นะครับหลังจากการประชุมกับมาร์ตินรูดี้ก็คุยกับพนักงานออกแบบ
อืม
เขาบอกว่าเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฝ่าย engineer ฟังในวันเดียวแล้วก็เหลือคนอยู่ในห้องแค่8คน
อืม
<laughs> เขาบอกว่าที่เหลือเนี่ยออกไปหมดเขาบอกว่าคนที่ไม่เชื่อว่าสิ่งเนี้ยจะสำเร็จเนี่ยเดินออกจากห้องไปกันหมดเลย
อืม
เขาบอกว่าจริงๆนะมันเป็นเรื่องที่น่าจดจำจริงๆแล้วเขาก็ทำกันได้สำเร็จนะ คือในวันที่4เมษายน
อืม
1973 เป็นวันที่มาร์ตินคูเปอร์เนี่ยทดลองใช้โทรศัพท์มือถือที่เขาประดิษฐ์ร่วมกับรูดี้เนี่ยเป็นครั้งแรก
อืม
อันนี้ทดลองนะทดลองใช้กันเอง และคนที่เขาโทรหาคนนั้นเขาโทรหาเป็นคนแรกเนี่ย คือใครให้ถ่าย
เป็นผมโทรหาเมีย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ญาติพี่น้องไม่ใช่แฟนสาวไม่ใช่ใครเลยแต่ว่าเป็นโจเอลเอนเกล
เขาคือ
เขาเป็นใครรู้ไหม เขาเป็นหนึ่งในทีมวิจัยคู่แข่งของ Bell Labs
เชี่ย
เจ๋งวะล่ะ
เจ๋ง
โทรหาคู่แข่งเลยไอ้ Bell Labs เนี่ยแล้วก็พูดว่าโจเอลนี่ผมมาร์ตี้นะผมโทรหาคุณจากโทรศัพท์มือถือ
เช็ด
เนี่ย ไอ้นั่นก็ช็อกแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขา
ซึ่งจริงๆไม่ใช่สาย <laughs> โทรศัพท์บ้าน
โทรศัพท์
เออ
หลอกไว้ก่อน
ลองไว้ก่อน
มาร์ตินเขาก็เล่าเขาบอกว่าเขาจำไม่ได้แล้วว่าโจเอลตอบกลับมาว่ายังไงแต่เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาหยิบโทรศัพท์มือถือมายืนคุยอยู่ที่ Sixth Avenue ของนิวยอร์กเลยบนถนนเขาทดลองยืนคุยบนถนนเขาก็เห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาก็งงว่าไอ้นี่มันทำอะไรคุยอะไรอยู่เพราะไม่รู้ว่านี่เครื่องคือเครื่องอะไร
อ่า
นั่นแหละหลังจากนั้นก็เกิดการ ประชาสัมพันธ์แล้วก็คุยให้กับ CNN ฟัง ก็เริ่มออกเป็นข่าวขึ้นนะครับแต่ว่าหลังจากเนี้ยมันก็คือความสำเร็จนั้นอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะวางขายได้เลยเพราะว่าวันที่เขาโทรอ่ะคือ 1973ซึ่ง
อ่า อืมมัน prototype อะ
มันต้องใช้เวลาอีก10ปี เขากับทีมวิจัยกับพัฒนาไปอีกใช้เวลา10ปีนะบวกกับเงินลงทุนอีก100ล้านเหรียญในตอนนั้นน่าจะเยอะมาก
อืมยุคนั้นยังไม่รวมเงินเฟ้อนะขนาด
ใช่ครับ
1,000ยังกลายเป็น3,000เหรียญราคา ถ้ามันรวมโอ้โหอาจจะเป็น300 ล้านเหรียญ
แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะว่ามันนำมาสู่เราทุกวันนี้เนี่ย
คุ้มคุ้ม อืม
ก็ออกมาเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่น Dynatac 8000X สูง33เซนติเมตร1ฟุตอะ
ไม้บรรทัดที่เราเอาไปโรงเรียนตอนเด็กๆอ่ะยัง30 เซนอ่ะ
<laughs> สูงไป3เซน
เออ
แล้วก็กว้าง4เซนติเมตรหนา9เซน
อืม
ดังนั้นเราก็เลยเรียกว่าแบบกระติกน้ำหรือกระดูกหมา
กระดูกหมา
<laughs> เพราะน้ำหนักของมันเนี่ยอยู่ที่794กรัมหรือเกือบเกือบกิโลนะครับตัวเครื่องมีสีขาวสีเดียวอันนี้ไม่ต้องพูดถึงทำงานด้วยแบตเตอรี่สนทนาติดต่อได้นาน30นาที
อืม
ติดต่อกันนาน30นาทีเปิดเครื่อง
อืม
standby ทิ้งไว้ได้6ชั่วโมง สามารถบันทึกเลขหมายโทรศัพท์ได้30เลขหมาย
แล้ว
เสียงสนทนาเนี่ยยังเป็นโมโนครับ
แล้วกล้องถ่ายรูปกี่ล้านพิกเซลครับ
แล้ว Facebook อยู่ตรงไหน <laughs> แอปได้กี่แอป
เออ ไม่
ไม่มีมันไม่มีหน้าจอไม่มีอะไรด้วยซ้ำ
ไม่มีเลย โทรเข้าโทรออกอย่างเดียวเต็มที่คือเมมเบอร์
ใช่ ใช่นั่นแหละก็วางออกจำหน่ายอย่างเป็นทางการวันที่13มีนาคม1984อย่างที่บอกว่าราคาเครื่องละ 3,900 เหรียญหรือเทียบเป็นเงินตอนนี้ก็ หมื่นเหรียญสหรัฐ
อืม
หรือประมาณ 320,000 บาท
อืม
นะครับด้วยเหตุที่มันมีราคาแพงมาก มันก็เลยทำให้ขายได้ไม่มากนักแต่ว่ามันก็มีคนที่ซื้อไปเยอะพอสมควรนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีหรือว่านักธุรกิจ
First adopter
ใช่ครับซึ่งเอ้ยเขาจำเป็นจริงๆเพราะว่าตอนนั้นน่ะการสื่อสารมันไม่ได้อย่างคนจำเป็นจริงๆคนที่เป็นนักธุรกิจโอ้โหรวยเท่าไหร่เนี่ยแค่นี้เขาซื้อได้
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันใช้เพจเจอร์อยู่หรือไม่ต้องใช้ landline ซึ่งมันไม่สะดวกในการเดินทางต่างๆนะครับ อันนึงที่เป็นสิ่งที่อยู่ใน pop culture เลย และคนจะรู้จัก Motorola Dynatac 8000X ก็คือหนังเรื่อง Wall Street
อืม
เคยได้ยินหนังเรื่อง Wall Street ในปี 1987จะเป็นไมเคิลดักลาส
อืม
เขาเป็นนักธุรกิจ ร่ำรวยเลย แล้วเขารับบทกอร์ดอนเกโก้นะครับ แต่เขาก็เดินคุยโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้อยู่บนชายหาด
อืม
อันนั้นก็คือภาพจำที่คนจำได้ว่า อ๋อ เนี่ยคือโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกของโลก แล้วมันจะต้องรวยขนาดเนี้ยที่ต้องใช้มือถือเครื่องเนี้ย
อืม ทุกวันเนี้ยเด็กยุคนี้ก็คงจินตนาการไม่ออกว่า มันจะหนักได้ขนาดไหนมันทำไมแพง มัน ไม่มีอะไรเลย
ครับ
แต่ยุคก่อนอ่ะการติดต่อสื่อสารนะ มันยากมากจริงๆแค่ออกจากบ้านก็คือ ติดต่อสื่อสารไม่ได้ละ
แต่ก่อนเราใช้มือถือไม่ต้องเครื่องนี้หรอกเครื่องถัดจากนั้นที่เป็นโนเกียอะไรต่างๆที่เราเริ่มใช้กันเรา
อ่า อ่า
ใช้กันได้ทั่วแพร่หลายแล้วอ่ะเราก็ใช้โทรเข้าโทรออกแค่นั้นนะ
อืม ถูกต้องแค่นั้นเต็มที่เล่นเกมงู แค่นั้นเลยแค่นั้นเลยก็ต้องขอบคุณนะว่าวันนั้นน่ะที่มีคนเดินหนีเขาออกจากห้องอ่ะแต่เขายังบ้ามุ่งมั่นแบบ
<laughs> เออ
เขายังหมกมุ่นอ่ะ
เหลืออยู่8คนเขาบอก
เออเขายังหมกมุ่นกับเนี่ยเหมือนที่เราเคยบอกในตอนว่าเฮ้ยฝรั่งมันหมกมุ่นไงพอมันหมกมุ่นมันทำให้ทุกวันเนี้ย
ใช่
มือถือมันมีคนใช้กี่พันล้านคนนะ
ก็เนี่ยมาร์ตินคูเปอร์เขาก็กล่าวว่า พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นแค่เหมือนนักฝันไปวันๆอ่ะเขาก็ไม่คาดฝันว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นจริง
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าแต่ผมว่าเราอ่ะไม่ควรไปคิดอย่างนั้นตั้งแต่ต้นมันเป็นเหมือนกับที่บอกว่ามันยากมากที่จะมีโทรศัพท์มือถือเกิดขึ้นอ่ะเหมือนตอนนั้นที่เขายังตอบ รูดี้เลยว่าแบบมือถือโทรศัพท์มือถือคืออะไร
เออ
แต่วันหนึ่งเขาก็ทำกันได้สำเร็จแล้วเขาบอกว่าเนี่ยดูสิตอนนี้ก็มีคนใช้โทรศัพท์มือถือมากกว่า 5,000 ล้านเครื่องทั่วโลกแล้ว
โอ้โห ต้องขอบคุณเลยเขายังมีชีวิตอยู่ไหมพี่
ยังอยู่อายุ 94 ปี
โห
เฮ้ย มันนึกถึงถ้าเป็นตัวเขาว่าเขาก็คงมหัศจรรย์ในชีวิตเขาเนอะ
เออ
ที่เขาเห็นสิ่งที่เขาประดิษฐ์อันนั้นอะมาจนถึงทุกวันนี้เนอะ
เออจากกระดูกหมากลายเป็น
อะไรก็ไม่รู้อยู่ในกระเป๋าเล็กๆ
อะไรก็อยู่ในมือเออแล้วก็ ท่องโลกอินเทอร์เน็ตติดต่อสื่อสารได้ทั่วโลกเนี่ยเราดูสคริปต์เราก็ดูจากมือถือทุกวันเนี้ย
และเขาอยู่มาทุกรุ่นของโทรศัพท์มือถืออะ
ซึ่งเขายังใช้กระดูกหมาคนนั้นอยู่นะ
<laughs> แต่กดไปหาใครไม่มีใครรับเลยนะ
แต่ว่า classic never die ครับผม
ขอบคุณคุณมาร์ตินละกันที่มีโทรศัพท์ทำประดิษฐ์โทรศัพท์มือถือให้เราใช้กันทุกวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ
จนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแบไต๋พอดด้วยครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าดูว่าเราจะหยิบเรื่อง IT อะไรมาคุยกันใน IT รีตอง Podcast ครับ และนี่คือ IT รีตอง Podcast ติดตามตอนใหม่ของ IT รีตอง Podcast ได้ที่นี่